สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ ผู้ชายมักเป็นเพศที่เหมือนจะเข้าใจง่าย แต่เอาเข้าจริงๆ ก็ไม่แตกต่างจากผู้หญิงหรอกครับ เพราะบางทีคุณผู้ชาย เขาต้องการอะไร เขาก็มักไม่ค่อยพูด ส่วนคุณผู้หญิงเองก็มักจะเป็นฝ่ายที่เลือกเสมอ และเวลาที่คุณผู้หญิงมีแฟน ก็มักจะติดแฟนมากกว่าที่แฟนติดคุณซะอีก จนบางครั้งรู้สึกเหมือนว่าคุณเข้าหาเขาแค่ฝ่ายเดียว ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู 5 วิธีทำให้ผู้ชายรู้สึกต้องการคุณอยู่ตลอดเวลานำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน ส่วนต้องทำอย่างไรกันบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่ 1 อารมณ์ดีมีพลังงานด้านบวก หากคุณเป็นคนที่มีอารมณ์ขัน อาจจะไม่ถึงกับต้องเล่นมุกตลอดเวลา แต่ให้มีมุกที่ตลกบ้าง ก็อาจจะทำให้เพศตรงข้ามสนใจคุณขึ้นมาไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 2 อย่าทำตัวว่างสำหรับเขาตลอดเวลา หากคุณรับโทรศัพท์ทันทีที่เขาโทรมา หรือตกลงที่จะไปเดทกับเขา แม้ว่าเขาจะถามคุณเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้น เขาก็จะเริ่มคิดว่ามันไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นในชีวิตของคุณนอกจากการไปเที่ยวกับเขา แต่หากคุณต้องการให้ผู้ชายวิ่งตามคุณ เขาก็ต้องรู้สึกว่าคุณมีอะไรทำมากมาย แน่นอนครับว่าคุณคงไม่อยากให้เขาคิดว่าคุณยุ่งมาก จนไม่สามารถไปเที่ยวกับเขาได้ คุณต้องทำให้มันสมดุลระหว่างการทำตัวยุ่งกับการทำตัวว่างพอที่จะเจอกับเขา เพื่อทำให้เขาติดใจคุณครับ ข้อที่ 3 เอาใจเก่ง ข้อนี้เป็นที่แน่นอนว่ารู้กันดีว่าการเอาอกเอาใจคนรักเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็อย่างว่าครับ สมัยนี้ผู้หญิงมักเป็นผู้นำ ยิ่งถ้าเป็นคุณสาวๆที่การงานดี ตำแหน่งสูงๆ ก็จะมีความมั่นใจในตัวเองมากๆ แต่หากมัวแต่เขินอายบ้าง เย่อหยิ่งบ้าง ต่อให้เลิศมากแค่ไหน หากคุณไม่เอาอกเอาใจคนรักบ้างเลย ก็ยังไงยังไงอยู่นะครับ เอาเป็นว่าหัดพูดจาให้ไพเราะออดอ้อนเอาใจบ้างก็น่าจะดี เพราะนานๆไปสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่จำเป็น และเป็นสิ่งที่คุณผู้ชายปรารถนามากเลยทีเดียวครับ ข้อที่ 4 เข้าใจง่ายไม่จู้จี้จุกจิก เป็นอีกหนึ่งวิธีมัดใจชายที่สำคัญอย่างมากเลยทีเดียวครับ เพราะว่าไม่มีผู้ชายคนไหนที่ชอบผู้หญิงเข้าใจยาก ต้องอธิบายหลายๆรอบ เต็มไปด้วยความระแวง รวมไปถึงความจู้จี้จุกจิก รุกล้ำชีวิตส่วนตัวของเขา ยิ่งนานไปก็จะยิ่งทำให้เขาขยาดและเบื่ออย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นควรทำความเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น เช่น พฤติกรรมรอบข้างของเขา เชื่อใจเขาให้มากๆ อย่าจุกจิกหรือจู้จี้ถามมากจนเกินไป หากคุณมีวิธีคิดแบบนี้ รับรองเลยครับว่าคุณผู้ชายจะไม่มีทางเบื่อคุณอย่างแน่นอนครับ ข้อที่ 5 ทำตัวให้ดูเซ็กซี่เข้าไว้ คุณไม่จำเป็นต้องใส่ชุดที่มันไม่ใช่ตัวคุณ แต่อาจจะเพิ่มความเซ็กซี่ โดยการเสริมบางสิ่งบางอย่างที่คุณมีอยู่แล้ว ให้ดูโดดเด่นมากขึ้น ลองทาลิปกลอส หรือลิปสติกเนื้อใส ๆ ที่ทำให้ริมฝีปากชุ่มฉ่ำ หรือจะเป็นการโชว์ส่วนเว้าส่วนโค้ง นิด ๆ หน่อย ๆ รับรองครับว่าคุณผู้ชายต้องคลั่งคุณมากขึ้นกันแน่ ๆ ครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 5 วิธีทำให้ผู้ชายรู้สึกต้องการคุณอยู่ตลอดเวลา จากทุกข้อที่ได้กล่าวมา เป็นเพียงแค่บางส่วนในรายละเอียดอีกมากมาย ที่ต้องใช้ในการทำให้คนที่เรารักรักเรามากขึ้น และไม่เบื่อเราอีกต่อไปครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก www.gangbeauty.com ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ